ช่อง Thai สาระ nae ช่อง Thai สาระ nae เรื่องเล่าจากคนโบราณจากคนโบราณ
สวัสดีครับชาว Thai สาระ nae ทุกท่าน ผมก็ต้องขอกล่าวขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับ ใช่ว่าผมจะเจอผีเฉพาะตอนอยู่ต่างจังหวัด การเดินทาง และในป่าในเขานะครับ ตอนผมอยู่เมืองใหญ่ เมืองโต เมืองเจริญ เมืองหลวง ผมก็เคยเจอเหมือนกันครับ หลายรอบ แต่เหตุการณ์ที่ผมจะนำมาเล่าวันนี้ คือตอนที่ผมพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งครับ ในกลางกรุงเลยครับ อพาร์ตเมนต์ที่ผมไปเช่าอยู่ จะอยู่ใกล้กับท่าน้ำหลายท่าเลยครับ ที่ข้ามไปจะเป็นตลาดที่ทุกคนต้องไปเมื่อถึงวันหยุดนะครับ ผมได้พักในห้อง สี่ศูนย์สาม ครับ ชั้นสี่ ขึ้นบันไดไปจะเจอห้องผมเลยครับ ประตูอยู่เยื้องจากบันไดไปทางซ้ายมือเล็กน้อยครับ ที่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ เพราะตอนนั้นผมเป็นอาจารย์สอนอยู่ในโรงเรียนช่างแห่งหนึ่งครับ สอนวิชาช่าง แล้วอพาร์ตเมนต์นี้อยู่ติดกับโรงเรียนเลยครับ ถ้าไม่ติดกำแพง ลงจากที่พักเดินเข้าโรงเรียนเลยครับ ผมเลยต้องเดินอ้อมไปเข้าข้างหน้าโรงเรียน แต่ไม่ไกลเลยครับ ประมาณ สองสามร้อย เมตรเองครับ ตอนมาอยู่ใหม่ๆ ชั้นสี่อยู่กันเต็มเลยครับ พอผมเข้ามาอยู่ สามวันแรกห้องที่อยู่ตรงข้าม ก็ย้ายออกครับ แล้วไม่นานก็ทยอยออกจนหมดเลยครับ เหลือห้องผมในชั้นสี่เพียงห้องเดียวครับ แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร คราวนี้จะเปิดเพลงเปิดประตูไว้ ก็ไม่ต้องกลัวใครจะรำคาญ ผมคิดแบบนี้ครับ วันหนึ่งผมจะไปซื้อของ พอลงมาถึงข้างล่าง คนเฝ้าตึกก็ถามผมว่า อ้าว เมื่อกี้มีเด็กสองคนเดินถือขนมและของกินขึ้นไปอ่ะ เด็กสองคนบอกว่ามาหาอาจารย์นี่ครับ เจอกันหรือเปล่า ผมก็ทำหน้างงครับ เพราะผมไม่ได้เจอใครเลย เดินสวนกันยังไม่มีสักคน คนเฝ้าตึกบอกว่า เป็นเด็กประมาณป หนึ่ง ป สอง สองคน ผมไม่รู้จะตอบยังไง นึกว่าเขาคงจำคนผิด ผมก็เลยยิ้มให้ แล้วก็ทำพยักหน้าไปอย่างนั้นเองครับ อีกสองวันต่อมา แกก็ถามผมอีกว่า ลูกชายเหรอ เห็นเดินขึ้นเดินลง ผมถามเขาก็บอกอยู่กับพ่อห้อง สี่ศูนย์สาม คราวนี้ผมก็เริ่มงงเลยครับ ผมเลยถามเขาไปว่า แล้ววันนี้เจอพวกเขาหรือยัง เขาก็ตอบว่า เจอครับ เห็นเดินลงไปซื้อขนมสองสามรอบละ ผมก็มองหน้าเขาแล้วก็พยักหน้า ผมก็ยังสงสัยว่า เขาจำคนผิดแน่ๆ อาจจะเป็นอาจารย์ท่านอื่นที่อยู่ในตึกหรือเปล่า ห้องสามศูนย์สี่หรือเปล่า อาจจะจำสับสน อีกสองสามวันต่อมา ก็มีคนถามผมอีก เป็นคำถามเดิมครับ แต่เป็นคนที่อยู่ชั้นสองกับชั้นสามครับ เขาถามผมว่า อยู่ชั้นสี่ไม่เจออะไรแปลกๆบ้างเหรอครับอาจารย์ ผมก็เลยถามเขากลับไปว่า แปลกยังไงหรือครับ สามคนเขามองหน้ากัน แล้วก็บอกว่า มีคนเคยเห็นผีตัวใหญ่ๆยืนอยู่หน้าบันไดครับ อาจารย์ไม่สังเกตหรือว่าทำไมชั้นสี่ไม่มีคนอยู่ แต่ลูกชายอาจารย์น่ารักมากนะครับ เห็นลงไปซื้อของทุกวันเลย ผมกำลังจะตอบ ผมก็อึ้งไปอีก ผมเลยบอกเขาว่า ไม่เจอนี่ครับ ไม่เจออะไรผิดปกติเลยครับ แล้วผมก็เดินออกจากตึกไปทำงาน ตกเย็นวันนี้ไม่มีสอนค่ำ ผมเลยออกจากโรงเรียนประมาณห้าโมงเย็น พอผมเดินมาถึงข้างโรงเรียน ผมก็เจอกับคนที่เคยพักอยู่ตรงข้ามห้องผมครับ ผมเลยถามเขาไปว่า ตอนนี้ไปพักที่ไหน สบายดีไหม เขาก็บอกว่า เขาย้ายลงมาอยู่ชั้นสองครับ เราก็เดินคุยกันเรื่อยเปื่อย เพราะกลับตึกเดียวกัน คุยไปคุยมาเขาก็เลยบอกว่า ที่เขาย้ายลงมาเพราะว่า ก่อนวันที่จะย้ายวันหนึ่ง เขาได้ยินเสียงหัวเราะอยู่หน้าห้อง เป็นเสียงแหบๆใหญ่ๆของผู้ชาย เขาฟังอยู่นาน เขาสงสัยก็เลยแง้มประตูออกมาดู ปรากฏว่า เขาเห็นคนร่างใหญ่สูงชนเพดานตึกเลยครับ ยืนแบบก้มๆ เพราะหัวติดเพดานครับ สิ่งที่เขาเห็นคือ ผู้ชายตัวดำเหมือนไฟไหม้ทั้งตัว ยิ้มให้เขา และเสียงหัวเราะก็เป็นเสียงที่เขาได้ยินแต่แรกเลย เขาถึงกับหงายหลังลงไปนอนกับพื้นเลยครับ แฟนเขาตื่นรีบลงมาดู พยุงเขาไปที่เตียง เขาบอกว่า เขาพูดไม่รู้เรื่องอยู่นาน ร้องก็ร้องไม่ออก ได้แต่ตัวสั่นๆ แล้วบอกแฟนเขาไปว่า ผี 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 จนแฟนเขาเอาสร้อยมาสวมคอให้ เขาจึงได้มีสติขึ้นมา แล้วก็เล่าให้แฟนเขาฟัง แฟนของเขาก็บอกว่า เขาเคยได้ยินบ่อยๆ แต่แฟนของเขาไม่กล้าออกไปดู กลัวเป็นคนที่ไม่หวังดี ก็เลยต้องทนฟังอย่างเดียว แล้วเขาก็พูดต่อว่า ดีนะที่อาจารย์อยู่กับลูกชายอีกสองคน ลูกชายน่ารักดีนะครับ มีเพื่อนอยู่ด้วยก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ผมยังไม่ได้ตอบคำถามเขาเลย เขาก็เดินขึ้นตึกไปครับ ผมก็ยังงงๆอยู่ เพราะผมอยู่คนเดียว ไม่มีลูก แล้วเด็กสองคนนั่นใครกัน ผมชักอยากจะเจอแล้วสิ ตกดึกคืนนั้น ผมก็อาบน้ำเตรียมตัวนอน ก่อนนอนผมก็ดูหนัง ตอนนั้นยังเปิดซีดีอยู่ ดีวีดีก็มีแต่แพง ผมเลยดูซีดีไปก่อนครับ ขอบอกว่าผมซื้อแผ่นจริงนะครับ ไม่ใช่แผ่นผี ถึงผมจะชอบเรื่องผี แต่ผมก็ยังซื้อแผ่นจริงครับ เพราะแผ่นจริงชัดเจนสะใจดี หนังที่ผมดูเป็นหนังผียอดฮิตของไทยสมัยนั้นเลยครับ กำลังได้ฟิลผีๆ เพราะปิดไฟดู จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงคนเดินขึ้นมาครับ เดินแบบรองเท้าหนักๆเลยนะครับ แต่ก้าวช้าๆ เสียงเหมือนมาหยุดอยู่หน้าห้องผมเลยครับ ผมก็สงสัย เลยก้มไปมองตรงช่องประตูด้านล่าง เพราะประตูมันจะไม่ชิดพื้นครับ ถ้าก้มลงไปมองจะเห็นข้างนอกได้ครับ พอผมก้มลงไปมอง ผมก็เห็นเท้าคู่หนึ่งครับ ยืนชิดประตูผมเลยนะครับ น่าจะชิด ถ้าไม่ชิดก็เกือบชิดแหละผมว่า เป็นเท้าเลอะๆ เหมือนเปื้อนโคลนแบบแห้งๆเกลอะๆกรังๆครับ แต่สีโคลนจะเป็นแบบคล้ำๆ ที่ผมเห็นได้ชัดเพราะในตึกแต่ละชั้นจะเปิดไฟไว้ครับ และไฟจะอยู่ตรงบันไดพอดีครับ ความรู้สึกผมตอนนั้น กลัวครับ ค่อนข้างกลัว คิดไปหลายอย่าง เพราะชั้นนี้ผมอยู่คนเดียว อาจจะมีคนไม่หวังดีมา หรืออะไรก็ไม่รู้ ตอนนั้นสับสนไปหมดเลยครับ ผมเห็นเขายืนนิ่งๆอยู่แบบนั้น นานมากครับ จนผมทำใจมานั่งดูหนังแบบหลอนๆ มองไปดูเท้าที่ประตูบ่อยๆ ดูหนังไม่รู้เรื่องเลยครับ ที่หลอนน่ะอยู่หน้าประตูครับ พอดูได้ถึงตอนที่หนังมันระทึกสุดๆ อยู่ๆประตูห้องผมก็โดนเคาะครับ อย่างแรงเลยครับ สามที ผมนี่คิดเลย เคาะสามทีเหมือนในหนังผีเลยครับ ผมลุกขึ้นยืน แล้วลังเลว่าจะถามว่าใครมาเคาะ หรือจะทำเป็นนิ่งๆเฉยๆ ตอนนั้นหัวสมองผมสับสนมากครับ คิดถึงบ้านเลยครับตอนนั้น มาอยู่ที่นี่เป็นสิบปี วันนี้คิดถึงบ้านมากที่สุดครับ คิดยังไม่จบเลยครับ ประตูก็ถูกเคาะอีกสามที เป็นจังหวะ แบบทุบเลยครับ ปึก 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 ตอนนั้นเกมยิงผีที่เอามาทำหนังดังทั่วโลก กำลังฮิต ผมคิดอยากได้ปืนเลยครับ แต่ได้แค่คิด ผมก้มลงมองลอดช่องประตูอีก ผมก็ยังเห็นเท้าคู่นั้นนะครับ ถอยห่างออกจากประตูประมาณสองฟุตได้ ตอนแรกที่เห็นเกือบชิดประตู ผมก็เลยชั่งใจดูว่า เอาวะ เปิดก็เปิด ถ้ามีอะไร ผมก็แค่ใช้เสียงให้คนทั้งตึกลุกมาช่วยก็แล้วกัน พอคิดได้ดังนั้น ผมก็ค่อยๆเอื้อมมือไปปลดกลอน แล้วก็ค่อยๆหมุนลูกบิดทีละน้อยครับ เพราะประตูห้องผมมีโซ่คล้องไว้อีกชั้นหนึ่ง ถ้าเป็นคนไม่หวังดีก็ยังเข้ามาห้องผมไม่ได้แน่นอนครับ ผมยังสามารถปิดประตูทัน เมื่อผมหมุนลูกบิด ผมก็ค่อยๆเปิดประตูช้าๆ แล้วค่อยๆชะโงกหน้าไปดูว่าเป็นใคร สิ่งที่ผมเห็นนะครับ มันทำให้ผมอยากเปลี่ยนร่างเป็นร่างดาร์กเลยครับ เอาแบบความรู้สึกตอนนั้นจริงๆเลยนะครับ ผมอยากเป็นริกิมารุ ผมจะปล่อยหมอก กระโดดฟันเลยครับ แต่ความเป็นจริง เรี่ยวแรงตอนนั้น แม้จะปิดประตูยังไม่มีเลยครับ ผมได้แต่จ้องมองแบบจดจำเข้าไปในสมองผมเลยครับ ผมเห็นร่างผู้ชายร่างใหญ่ สูงชนเพดานเลยครับ ยืนแบบก้มหน้าค้อมหลังลงมา เพราะติดเพดานครับ เอามือข้างขวาค้ำตรงผนังห้องผมครับ ผมเห็นใบหน้าเขาแสยะยิ้ม หัวเราะเสียง อืม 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 สามสี่ที ประมาณนี้นะครับ แต่เสียงหัวเราะจริงๆ อยากจะบอกว่าเลียนแบบไม่ได้เลยล่ะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหัวเราะหรือคราง มันเหมือนผสมกันครับ ตัวดำๆ ถลอกถลอก ไม่มีเสื้อครับ มีแต่กางเกงขาดขาด ยาวลงมาถึงหัวเข่า เป็นกางเกงสีดำครับ ผมยืนดูแบบไม่มีสติเลยครับ หัวใจผมเต้นแรงครับ ถ้าวัดความดันตอนนั้น รับรองปลอดแตกแน่ๆครับ ก่อนที่ผมจะเส้นสมองแตก หรือเป็นลมล้มลงไป ผมก็ได้ยินเสียงสองเสียง เป็นเสียงเด็กผู้ชายตัวเล็กๆสองคน เรียกผมว่า พ่อ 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 พ่อจ๋า เข้ามา เข้ามา ผมก็ได้สติตอนนั้น หันไปทางเสียงเรียกทันทีครับ ข้างเตียงผมมีเด็กผู้ชายน่ารัก ใส่เสื้อสีแดงกับสีดำครับ หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูครับ ส่วนกางเกง สมองตอนนั้นไม่รองรับ เมมโมรี่เต็ม ผมเห็นแค่นั้น สมองส่วนหน้าผมก็จัดเรียงอย่างรวดเร็วว่า ผมอยู่ในห้องคนเดียวแน่นอนครับ แล้วเด็กน้อยน่ารักสองคนมาจากไหน แล้วเสียงเจ้เจ้าสองเสียง ก็ดังขึ้นอีกว่า พ่อ พ่อ พ่อจ๋า เข้ามา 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 พร้อมกับเสียง อืม อืม ที่อยู่นอกห้อง ผมก็หันไปมองทางนอกห้องอีก ตอนนั้นผมคิดว่า ผมจะทำยังไงดี หน้าก็ผีแน่ๆ หลังก็ผีชัวร์ๆ ผมจะทำยังไงดี ส่วนหนึ่งของสมองผมที่ยังเหลือความรู้สึกอยู่นิดเดียว เลยคิดได้ว่า ไอ้ข้างนอกนั่นน่ะ สภาพโหดกว่าหนังผีที่ผมกำลังดูซะอีก แต่ข้างในเด็กทั้งสอง ถึงแม้จะเป็นผีแบบที่ผมคิดนะครับ ก็ยังน่ารัก ผมก็เลยเลือกข้างได้ทันที ผมมีความรู้สึกว่า เอามือไปผลักประตูปิดดังปั้ง แล้วผมก็ลงไปนอนกองอยู่หน้าประตูเลยครับ ตื่นเช้ามา เจ้าเวรเจ้ากรรมมาก ตอนลงไปนอนกองกับพื้น ไม่รู้จักจัดท่า ผมทับแขนซ้ายตัวเองครับ ตื่นขึ้นมากว่าจะดึงแขนตัวเอง ที่เป็นเหน็บขั้นสุดท้ายออกมา แล้วรู้สึกเจ็บแปลบๆเลยครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปทำงานเลย เพราะผมตื่นขึ้นมาเก้าโมงกว่า แล้วผมก็เลยโทรไปลางานครับ บอกไม่สบายครับ พอลางานเสร็จ ผมก็มานั่งนึกทบทวนทุกอย่าง ไอ้ตัวนอกห้อง ผมคิดไม่ออกว่าคืออะไรครับ แต่ที่อยู่ในห้องผมรู้เลย ถึงบางอ้อแอ้เลยครับ ผมเดินไปที่โต๊ะข้างเตียงของผม แล้วก็มองพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง ตรงนั้นเป็นที่ตั้งของกุมารทองสองตนของผม ผมเลี้ยงกุมารครับ ผมบูชามาจากจังหวัดชื่อดัง แถวภาคกลางนั่นแหละครับ ตนหนึ่ง และติดตัวผมมาตั้งแต่ตอนบวชอีกหนึ่งครับ ผมคิดพิจารณาอยู่นาน ผมก็มั่นใจว่าชัวชัวไม่มั่วนิ่ม เพราะหลายครั้งที่ผมไปไหน จะมีคนทักผมว่าไปกับเด็ก อ้าว ถ้าอย่างนั้น ผมก็คิดได้อีกอย่างหนึ่งแล้ว เพราะคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านของผม เคยบอกผมนะครับว่า ถ้าจะเลี้ยงกุมาร ให้พูดคุยกับเขาตลอดครับ ทุกวัน คุยได้ตอนไหนก็คุย แต่ให้คุยแต่เรื่องดีๆเรื่องมงคลนะครับ เรื่องร่ำเรื่องรวยประมาณนี้ครับ คุยเสร็จ ให้ตอบเองด้วยนะครับ เออเองด้วย เช่น ไปกับพ่อนะ ไปรอพ่อที่รถนะ นั่งรอแล้วใช่ไหมลูก เก่งมากเก่งมาก ประมาณนี้ครับ ท่านใดที่เลี้ยงกุมาร ถ้ายังไม่ได้ทำแบบนี้ก็ลองทำดูนะครับ อีกเรื่องที่หลายคนเห็นเด็กเดินลงไปซื้อของ อันนี้ก็ชัวชัวไม่มั่วนิ่มอีกครับ ผมจะเอาเงินสดที่เป็นแบงก์กับเป็นเหรียญ ใส่ถ้วยวางไว้ข้างๆ เงินคือเงินจริงๆเลยนะครับ ที่เราใช้ได้เป็นประจำนี่แหละครับ ผมจะวางไว้ข้างๆกุมารทองสองตัวของผม แล้วผมก็จะบอกทุกวันเลยครับ ย้ำ ผมบอกทุกวันแน่นอนครับ ผมจะบอกว่า อยากกินอะไร นอกเหนือจากที่พ่อหามาไว้ให้ ไปซื้อเองเลยนะลูก โอเครับทราบ ผมพูดประมาณนี้ครับ อีกสองวันผมก็ย้ายออกจากตึกนี้เลยครับ ข้ามไปอยู่เมืองที่ติดน้ำแถวปริมณฑลนั่นแหละครับ อีกฟากจากที่ผมอยู่เลยครับ เพราะผมตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพจากครูไปเป็นวิทยากร ก็เหมือนเป็นสายงานเดียวกันนั่นแหละครับ วันที่ผมย้าย คนเฝ้าตึกเลยเล่าให้ผมฟังว่า คนที่ย้ายออกและย้ายลงมา ก็เพราะเจอแบบที่ผมเห็นนั่นแหละครับ แต่ก่อนก็ไม่เคยมีเรื่องสยองแบบนี้นะครับ แกก็เพิ่งจะเคยมาเห็นตอนนี้เองครับ จนตอนดึกๆ แกก็จะไม่เดินขึ้นไปชั้นสี่ครับ แต่ชั้นหนึ่งสองสามไม่มีอะไรนะครับ แกเลยสงสัยว่าน่าจะมีคนเอามา เพราะมีสองผัวเมียที่มาจากจังหวัดชายแดน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องของเรื่องคุณไสยที่ไม่แพ้ใครในโลกนี้ เข้ามาเช่าอยู่ชั้นสี่ แต่อยู่ได้ประมาณไม่ถึงเจ็ดวันนะครับ ก็ย้ายออกไปเลย ไม่บอกไม่กล่าวใดๆ คือหายไปเลยทั้งคู่ครับ ผมเลยถามเขาว่า แล้วจะทำยังไงครับ แกก็บอกว่าน่าจะหาวิธีแก้ หรือทำบุญอะไรประมาณนี้แหละครับอาจารย์ ตั้งแต่ผมย้ายออกมา ผมก็ไม่เคยรู้ข่าวเกี่ยวกับตึกนี้อีกเลยครับ ท่านผู้ฟังท่านใด มีเรื่องหลอนๆผีๆ ลึกลับซับซ้อน อยากให้ผมนำเสนอให้ก็ยินดีนะครับ คลิปหน้าผมจะนำเรื่องผีๆ ที่ผมเจอในเมืองใหญ่ๆแบบนี้ มาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ